ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย TTA 678 เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไอ้กับพามาเล่นเกมอันโคนแค่ของค่าย PP เนาะครับเนาะมาพาไปงัดเลยละกันนะครับ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะครับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่าย TTA 678 นะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา วันนี้ก็จะมาเอาคืนหน่อยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเกมอันโคนแค่นะครับ คลิปที่เราโดนมันไปนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปแล้วกันเนาะทุน100,000เอาที่ bet ดีละปะ475แล้วไหม เธอบอกร้อยรอบไปครับผม ร้อยรอบเปลี่ยนนะครับผมนะ ร้อยรอบสับ bet ขึ้นไปนะครับ วัดโบนัสเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอวัดโบนัส ตะกิ้งมาเมื่อไหร่ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบุเลย ลองดู bet หนักๆหน่อยแล้วกันนะครับ ไล่รอบไปก่อนครับผมไล่รอบปอเปียๆว่าผมมีบังทอนนี่ข่อยเนี่ยบอกว่า2 3 4โอ้ย โกถั่วโกถั่ว โก <laughs> ช่วงนี้ก็ลงคลิปต่อเนื่องเลยนะครับผมนะไม่ค่อยได้ไปใส่ครับผมพี่น้อง ซับจางนะครับ ถ้ามีซับหลายกับผู้แล้วลงอ่างผู้แล้วครับพี่น้อง2 3อุ้ยมันคือบ่ไหลตัว2 3 4ไปหลด ข่อยเคยได้อันค้นแค่เต็มจอนี่แหละครับผมมันจ่ายร้อยเท่าพี่น้อง สว่างนางฝากนางฟ้าอยู่ไสวะ คือบ่ปลูกปีเดียมาเนี่ย นางฟ้าขาขาวๆนี่นางฟ้ามาแล้วนี่ กิ่งวะ โก เรียบร้อยครับพี่น้องโกไผ่ดีนะครับมาแล้ว บัดนี้จิ้มบล็อกเสียเหลืองๆข้างล่างนี่ไหม โอ้ยมีแต่ลักลอยพี่น้องคือบ่มีลักพันเนี่ยวะ โอ้ยคือแตกหน่อยเทีย โอ้ยอย่างนี่ มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบียดตั้งหลายมันก็แตกขี้ไล่เถอะวะ จังไหนกันเบิ้งสูตรถอดสเต็ปการเล่นของข่อยไปเล่นได้เลยนะครับผมนะ เกมนี้ก็เข้าโบนัสดีอยู่นะครับสำหรับเกมค้นแคะของค่าย PP เนี่ยลองเบิ้งก็ได้เบ็ดหน่อยๆอ่ะ แตกดีขึ้นกันเดียว เอาแตก2 ล้านซะเฮ็ดไปลินไปเด้อ เฮ็ดไปลินไปเด้อ <laughs> โอ้ยเบิดแล้วครับผม โบนัสเกลือโบนัสเกลือนี่ ก็เดี๋ยวผมจะขยับ3 bet เลยนะครับผมนะสูตรนี้นะครับผมเห็น FC คนหนึ่งไซส์นะครับผมนะแบบขยับ3 bet เลยนะครับโหดมากครับผมเขาเล่นโหดมาก แต่ว่าทุนเขากันหนาพร้อมแล้วครับพี่น้องเอ้ย เขาเล่นโหดมากเลยนะครับโอ้ย 4,700 ตอนนี้แม่โอ้ยได้อยู่ได้เป็นหมื่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ทุนขึ้นอยู่ดีว่าเกมเนี่ย แต่ก็บ่เนี่ยนะครับผมเคยแตกหลายเตือบอยู่เกมเนี่ย สี่นากูอีกเดี๋ยวตบหัวเถือกก็เดี๋ยว <laughs> โบนัสเกลือนะครับ โกอีกซะเมียเข้าอีกซะเมีย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามสูตรเลยนะครับ ขยับ3 bet เนาะ1 2 3 596นะครับ พันรอบไป มา เกมนี้ถ้าได้เข้าโบนัสได้เข้าโบนัสรัวๆเลยนะครับผมนะ ถ้าแบบไปติดสูตรแล้วเนี่ยเข้ารัวๆเลยครับพี่น้อง เมื่อกี้เขายอดนางฟ้าครับผมเกียร์ไปหนึ่งที โบนัสเกียร์ เขาว่าช่วงเดือนธันวานี่สล็อตจะมาดีนะครับผมนะ แต่ว่าเข้าโบนัสไปก็ไม่เห็นแตกพี่น้อง ก็ ผมบอกแล้วเปลี่ยนสูตร กดบักเสียแดงทั้งล่างมาเนี่ย โอ้ยมีแต่ลอยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีแต่ลอยมันก็บ่แตกค่อยๆวะ ถ้าเราเปิดมาแล้วเอา 4,700 สวยๆ ถ้าเราเปิดมาตั้งแต่สปินแรกแบบเปิดมาแล้วเห็น 20,000 30,000 ทั้งสี่ตกนี่โอ้ยนะครับ โอกาสแตกสูงครับผมโบนัสรอบนั้น ผมเล่นมาหลายแล้วเกมเนี่ย โอ้โหเหรียญมา 2-3 เหรียญเลยนะครับ แต่ก็บ่เนี่ยหรอกครับพี่น้องเอ้ยถ้าเพียไอ้เมเจอร์แตกพุ่น เอาได้เชละ100 200เก็บหยอดกระปุกออมสินไปเรื่อยๆนะครับ ที่ได้เบิ้งขาขาวเขาเบิ้งสิ แตกแนวนี้มันจะได้เบิ้งบ่ <laughs> 2,000 นะ 1,000 2,000 ลงมาอยู่ พอได้อยู่นะครับ โอ้ย200 <laughs> เอาละครับผมมาโอกาสเต็มจอมาแล้วนะครับผมนะ ช่องมินิครับผมเอามินิก็ได้เอ๊ะ บ่รวบดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มมินินั่นน่ะเหลือ2ช่องกันนะ เหรียญเหรียญมาแล้ว เหรียญอีกแล้ว เอาได้มา2เหรียญพี่น้อง โอกาสเต็มจอมาเลยมั้ย กิ้ง สวย โอ้ย โอ้ยเบิดแหละครับพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยว ให้มันปั่น เดี๋ยวให้มันปั่นทีมแล้วเขาขยับขึ้นอีกครับผม อีก2เบ็ด เบียดก่อน ขยับขึ้นอีก2เบ็ดนะครับ1 2เอา พันรอบไปบาดนี้ตามสูตรเลย แกะไปได้เลยนะครับสเต็ปการเล่นนะครับผมนะ ถ้าเข้าโบนัสก็หวังผลได้เลยนะครับบาททีนี้ไหม มันคือการไล่รอบนะครับ ก็ผมบอกแล้วมันเปลี่ยนสูตร กดตรงกลางได้ปะเนี่ย นี่มันต้องสตาร์ทหลักพันทั้งสี่นี่แตกแล้วครับพี่น้อง โอกาสแตกมาแล้ว โอกาสแตกมาแล้วนะครับบาทที่นี่ ถอดได้เลยนะครับสูตรในการเล่นผมเนี่ย มันเป็นสูตร มันขี่มั่วหรอข่อยทดลองมาแล้ว มับโอ้ยโอกาสแตกข่อย 52,000ตกลงมาดิเบียง เบ็ดหลายๆปานนี้ก็บ่เนี่ยเด้อนะครับ50,000 60,000ตกลงมาอีหลีนี่แหล้ว นางฟ้ามาเสียซ้ำอีก 3,000 สวย เหรียญสวยนะ โอกาสแตกมาแล้วนะครับ 200 400 1,000โอ้ยหน่อย แต่ว่าเกมนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันเข้าโบนัสต่อเนื่องดีนะครับเอา พุ่นไปเสก 3,000 พุ่น เฮ้ยเสก 1,400 คูณ 3สวยงาม 4,200 นางฟ้าคูณ 3นะครับ นางฟ้ามีฮอดคูณ 25นะครับ ทำเป็นเล่นไปนะ เจอนางฟ้าคูณ 25ไปเสก 3,500 ผมนี่ก็รู้เรื่องนะครับ เอาอีก 1,400 ครับผม ผมมักเอา 3,500 สวย เอาละนะครับ ผมมักแต่มันนี่แหละครับพี่น้อง มักแต่มันเข่าต่อเนื่องดีเกมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดไปเรียนไปเด้อนั่นนะ เขียนข่อยนั่นนะ3.5 ล้านเลยนะ เฮ็ดไปเรียนไปเด้อนั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย เอาละไงเอาละไง เฮ้ยเฮ้ย 2,000 สวย เฮ้ยเฮ้ย ตายข้างอีหลีเด้อเดี๋ยวแตก3.5 ล้านเนี่ย สวย เอานางฟ้ามาพุ่นไปเสียก 4,000 พุ่น โอ้ยไปเสียก100หามึงเอ้ย มินิแตกมินิแตก สวย เอานางฟ้ามินิเต็มแล้วครับพี่น้อง ผมบอกแล้วโอกาสแตกสูงเฮ้ยเสก 3,000 คูณ 3เต็มสิครับผม 10,000 สวยงาม ก็มาดิครับแกนแตกกันแล้ววะ แต่ว่าข่อยบ่หวังหรอกเปอร์เซ็นต์มันแตกมันหน่อยอยู่แล้วล่ะ3.5 ล้านนะ แต่ถ้าแตกก็ดีเอาถ้าแตกก็เอาก็ยังมา โอ้ยสปีดสุดท้ายแล้วครับผม อ้าวได้อยู่นะครับได้มินิอยู่นะครับ มารวมมาบัดเนี่ย ได้หลายเติบอยู่ ผมบอกแล้วผมจะมาแก้มือมันยังว่า พอรอบนั่นข่อยเรียนไปเรียนมาแล้วข่อยบ่ได้อย่างละรอบนี้ละข่อยมาแก้มือมันใหม่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันบ่แตกถ้าเกมนี้มันไม่แตกนะครับเมื่อไหร่มันบ่แตกก็ยอมมันไปก่อนเมื่อหลังค่อยมาซ้ำพี่น้อง อีหลีเกมเนี่ย มันต้องมาซ้ำที่หลังครับผม กูได้หลายเติบอยู่นี่ มินิก็ 14,000 โอ้ย 40,000 กว่าบุญได้อยู่ ผมบอกแล้วนะครับถ้าหลักพันมานี่โอกาสแตกสูง <coughs> 50,000 หวานเจี๊ยบนะครับได้อยู่ เดี๋ยวเบรก บัตรทีนี้นะครับขยับ1 bet นะครับ1เป็น bet 800นะครับ พันรอบไปตามสูตร เอานี่เฮ็ดให้เบิ้งเลยเนี่ยตามสูตรเนี่ยขยับ3 2 1เนี่ย เฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้ง แต่ว่าบางหันนี่ก็ได้กำไรอยู่ดอกครับผม นางฟ้านางฟ้านางฟ้ามาเถอะเมีย เอา <laughs> ถ้าเราปั่นไปถึง150รอบไม่มาเราขยับขึ้นอีก1 bet นะครับผมนะ เป็นการทบนะครับ เฮ้ยเต็มจอเต็มจอสวยงามบังถอนพี่น้อง 14,000 หวานเจี๊ยบ โกอีกทำไมโกอีกทำไมโกไปเดียอีกทำไม โอ้ยไปเกิดยัง3ตัวทั้ง2ตัวข้างหลังคุณ นางฟ้านางฟ้า นางฟ้านางฟ้าอยู่ใส่ละนางฟ้านางฟ้าค่อยนะ เสียวเดี๋ยวมันอยู่ใส่เดี๋ยว <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยไปแล้วครับผม ก็ ผมบอกแล้วมันเป็นสูตร กดตรงกลางนะ สตาร์ท400เอา 4,900 โอกาสแตกสูงมาอีกแล้วโอกาสแตกสูงของค่อย 9,900 สวย โอกาสแตกสูงผมมาอีกแล้วนะครับ 9,900 อีกหนึ่งดอกนะครับรู้เรื่อง รู้เรื่องบาเดีย เฮ้ยไอช่องไม้เนื้อนะครับมีตัวเพียงๆเลยครับพี่น้อง รู้เรื่อง166โอ้ย800 400เนาะ โอกาสแตกสูงครับพี่น้อง โบนัสมันก็บ่ได้แตก 100% ดอกครับผมมันก็มีโบนัสได้โบนัสแตกโบนัสเกลืออย่างประมาณนี้ล่ะ400โอ้ย400อหยังวะ100โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่แตกบ่แตก หากก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับผม เดี๋ยวค่อยไล่เบ็ดไปเรื่อยๆให้เบิ่ง4 5 6 20 นาที <laughs> เหรียญคักเหรียญเนียอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ เจ้ากระหวดโพดเดี๋ยว <laughs> โอ้ย 30,000 ได้อยู่บ่ขี้ไล่ดอก 30,000 จองครับผมได้อยู่ 30,000 จองสวย ปันจิ้มกันดึงตึงตึงพอ มา โอ้ได้กำไร 2,000 เหรียญมาบักด่วน ขยับ1เบียดแล้วนะครับ2ขยับอีก2เบียดนะครับพันรอบไป คราวนี้เบียด950เลี้ยวนะครับไล่มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเต็ม โกแม่โกแม่โกเถอะแม่2 3 4เต็มเคียง
ขนาดผมเดินเบ็ดสูงขนาดนี้นะครับ มันก็ยังแบบไปๆมาๆอยู่แหละครับพี่น้องเอ้ย มา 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 อีกไม้ตายหนึ่งนะครับ ขยับอีกขึ้นอีกหนึ่งเบ็ดนะครับ อีกหนึ่งเบ็ดครับผม เบ็ด 1,000 แล้วนะครับ 1,000 รอบ ไป คือเล่นขี้เสือนแท้เตี้ย <laughs> เมื่อดากเลยแม่เตี้ย อย่าว่าจังสัน เต็มเครื่อง อึ๊บ โหย สวยแล้วครับพี่น้องเอ้ย เป็นไดสูตร หมดตูดเพราะสูตรเฮียนะครับ ปั๊บ นางฟอกนางฟ้าไปใส่บ่วะ เป็นนอนเว้นบ่ เอา เอา เบิดดากอีหลีเด้ ปั๊บ โอ้ย โก โกทำไม อุ้ย ฟีเจอร์นี้ออกบ่อยนี่ไม่เข้าแล้วนะครับ อุ้ย ได้อยู่บังถอนพี่น้อง 13,000 เนี่ย ฟีเจอร์ไอ้ตัวคนแคระออกบ่อยนี่ ไปแล้วครับผมโบนัส แต่ก็บ่แน่คือกันแล้วครับผม อิหยังก็เกิดขึ้นได้ คำว่าสล็อตนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ บัตรทีนี้ โอ้โห หน้าแตกอีกซะเนาะข่อยเนาะ หมดตูดเพราะสูตรเฮียอีก เรียบร้อย เรียบร้อย อย่าฟ้าว อึ๊บ เรียบร้อยครับผม หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับ จ่งไว้หยังพันเดียวเนี่ย เออ รู้เรื่อง หมดตูดเพราะสูตรเฮีย <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะ สำหรับเกมอันคนแคระของค่าย PP นะครับ เอา คลิปหน้านะผมเอาทุนหนักๆมาแก้มือใหม่นะครับ อันนี้โดนไปก่อน 100,000 นะครับ ฝากไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่าเนาะ แยกย้ายครับผม บ๊ายบาย ขมุย